ทุกคนมันสวยมากหลังบ้านเรา โอ้ไม่ก็สวยเกินไปแล้ว เทเด 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Perfect ทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่เราจะไปคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งเมื่อวานเราไป fan meet มาใช่ไหมครับ วันนี้เราก็จะไปคอนเสิร์ตกัน วันนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตของ TREASURE ครับ ก็เป็น first concert ของน้องๆนะครับผม ก็ตื่นเต้นมาก เช่นเดียวกันกับเมื่อวานนะครับผม เพราะว่าอยากเจอฮารุโตะกับยายดำมากๆเลยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ที่เสียงเราเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อะไรครับ เพิ่งตื่น แต่ว่าแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก่อนที่จะไปดูคอนเสิร์ตนะครับ ก็จะไปตัดผมกันก่อน น่าจะสังเกตแหละว่าผมเราเริ่มยาวแล้วนะครับผมเราเริ่มยาวแบบทัดหูได้แล้วนะครับ แล้วก็จะไปตัดผมกันแล้วก็ไปเจอน้องๆ น้องพีมกับน้องมิวนะครับที่จะไปคอนเสิร์ตด้วยกันนะครับผม แต่ว่าเสียดายนะครับที่แบบต้องนั่งแยกโซนกัน ก็เลยแบบไม่รู้จะหวีดยังไงนะฮะ ไปครับผม let's go ทุกคนครับเราออกมาจากบ้านแล้วนะฮะ เรามาโซนข้างหลังบ้านนะครับ เพราะว่าคือร้านตัดผมเราอะใกล้บ้านเรามาก เดินประมาณ5นาทีก็ถึงแล้วนะฮะ แต่ว่าเราจะสายแล้ว เรานัดเขาไว้บ่ายโมงใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยเที่ยง50แล้วทันแหละ5นาทีเองเดินแป๊บเดียว ทุกคนวันนี้แดดแรงมาก ทุกคนมันสวยมาก ทุกคนมันสวยมากหลังบ้านเรา โอ้ไม่ก็สวยเกินไปแล้ว เราไม่เคยรู้เลยว่าหลังบ้านเราจะมีพัดกดสวยขนาดนี้ไม่งั้นมาถ่ายหลังบ้านแล้วไม่ไปปูซานแล้วคนเราเดินไม่ถึง10นาทีเราก็ถึงร้านแล้วนะครับโอเคถึงแล้วก็รอชมได้เลยนะครับว่าผมเราจะออกมาเป็นยังไงต่อนะครับไม่น่าตัดสั้นหรอกครับแต่ว่าน่าจะแบบตัดให้มันเป็นทรงมากขึ้นเจอกันตอนตัดผมเสร็จครับ โอเคทุกคนเราจะให้สภาพนะฮะ ทุกคนนี่คือสภาพของเรานะฮะ เฮ้ เราตัดผมเสร็จแล้วเป็นไงบ้างโอ้โหแดดโอ้โหแรง แรงเหลือเกิน นี่นะครับเราตัดผมมาแล้ว ตาดา ทุกคนเขาตัดดีมากเซ็ตผมให้ก็ดีทุกอย่างคือแบบทำดีหมดเลยอะแต่ลมแรงผมน่าเสีย คือเราหิวน้ำมากตอนนี้เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอน้องๆกันครับเราคิดอยู่ว่าเราจะกินน้ำเปล่าหรือจะกินชานมดีเราอยากกินชานมมากแต่กินสองอย่างเลยทั้งน้ำเปล่าทั้งชานมน้ำเปล่าไว้ล้างคอเอ้ยเดี๋ยวจะแนะนำร้านชานมด้วยว่าร้านนี้อร่อยไม่ใช่ชาเกาหลีนะจะเป็นชาไต้หวันนะ ทุกคนเยอะจริงเยอะแบบเยอะมากคนคือตอนนี้เราดำมากเว้ย เราดำแบบดำไม่ไหว แดดแรงมากทุกคนเราขอตัววิ่งนะครับทุกคนเจอกันครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับผมกับร้านชานมของเรา ซึ่งเป็นร้านที่ไม่เปิดตามเวลาแต่เปิดตามใจของร้านนะครับเหมือนร้านเขียนว่าเปิดบ่ายโมงใช่ปะแต่จริงๆเปิดบ่ายสองอะไรเงี้ย เปิดตามใจโหคนเยอะมากจะได้กินไหมในวันนี้ ตอนนี้เราก็สั่งมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ในร้านนะครับชื่อว่าร้านว่านโปนะครับผม ชื่ออังกฤษชื่อว่าว่านโป Tea Shop นะครับทุกคนร้านนี้อร่อยมากสำหรับเรา แล้วมันก็ใกล้บ้านเรามากเพราะว่าบ้านเราอยู่ข้างในนี้ทุกคนคิดว่าเราแต่งตัวเป็นยังไงบ้างครับ ใส่สูทนี้ไม่ได้ไปแบบไปงานแต่งแน่ๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายออฟฟิศให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่าต้องไปถ่ายที่ที่แบบคนน้อยๆหน่อยเพราะว่าคนเยอะมากวันนี้เหมือนเมื่อวานเลยเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์เราสั่งเป็นชานมไข่มุกไปนะครับผม เด็กอ้วนก็ต้องกินของอ้วนๆอ้วนร้อนมากนะครับวันนี้จะเป็นลมแล้วนะครับทุกคนเราได้แล้วนะครับนี่ ก็ ตอนนี้ซื้อเสร็จแล้วของตัวเองแค่นั้นแต่ว่าของน้องๆอีก2คนเพิ่งสั่งไปเมื่อกี้นะครับก็รอเขาทำอยู่นะครับน้องกินข้าวอยู่ร้านตรงนี้เองฮะเดินไปประมาณ2นาทีก็ถึงแล้วนะฮะชื่อว่าร้านแมงโกนะครับเป็นร้านราเมงน้องหมาก็เดี๋ยวไปเจอน้องๆกันนะครับผมไป นี่คือหน้าร้านของว่านโปนะครับผมน่ารักมากเลยนี่ เทเด นี่ครบแล้วนะครับทุกคนของน้องๆด้วย เนี่ยทุกคนเราเพิ่งเดินจากร้านมาใช่ปะเนี่ย ถึงร้านที่น้องกินข้าวละเร็วไหมร้านมังโกอยู่ชั้น2นะครับผมทุกคนครับตอนแรกก็จะนั่งกินข้าวกับน้องๆใช่ไหมฮะแบบสั่งแบบไม่ได้สั่งเยอะสั่งแบบนิดๆหน่อยๆแล้วกินใช่ไหมสักพักหนึ่งคือคนเต็มร้านแบบเต็มที่ว่าไม่มีที่นั่งแล้วนะฮะเราก็เลยเลือกที่จะกลับบ้านเพราะว่าบ้านเราก็อยู่แบบอยู่2ซอยถัดจากนี้เองนะฮะกลับไปแบบนั่งอ่านหนังสือรอน้องกินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยออกก็ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนบ้านเราคือแบบใกล้มากใกล้ทุกอย่างโอเคเราขออ่านหนังสือแป๊บนึงก็เจอกันอีกทีตอนไปคอนนะครับผมเจอกัน โอเคครับทุกคนน้องก็กินข้าวเสร็จแล้วนะฮะ การแต่งตัวของแต่ละคนคนละทางมากมาคนละทางมากก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปที่โอลิมปิกพาร์คโอลิมปิกฮอลล์นะครับผมเพราะว่าคอนจากที่นั่นนะครับที่เดียวกับที่เราไปดูมิสเตอร์คิสนะครับผม เราจะนั่งสาย2ครับไปเปลี่ยนเป็นสาย9ที่รังซานนะครับผมทุกคนครับกลับมาที่เดิมแล้วนะครับก็คือที่ที่เราให้ถ่ายออฟฟิศเมื่อวานใช่ไหมฮะทุกคนดูออฟฟิศเราในวันนี้นะครับผมต้องวานน้องพิมในการถ่ายนะครับผมมาเริ่ม ทุกคนปัญหาคือรองเท้าอ่ะมีรองเท้ามันแบบ มันไม่สวยที่อ่ะ แต่ก็ไม่แย่ ที่ของมิวนะฮะก็คือ Bad Blood Girl Bad Blood ปะ ปะ Let's go ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดังซาน station แล้วนะครับผม เราก็ มาเปลี่ยนสายนะครับผม จากสายเขียวเป็นสายน้ำตาลปะน้ำตาลทอง เรามีกี่สีอะที่ประเทศเราจำไม่ได้ละ นั่งแต่หมอชิตแบริ่งอะไรเงี้ย เราต้องนั่งไปอีกสัก10สถานีนะครับ นั่งรถไฟเร็วนะครับผม Let's go to Olympic Park Olympic Hall ครับผม เมื่อกี้นะครับก็คือเกือบวิ่งขึ้น รถไฟไม่ทันนะครับ เพราะว่าเป็นรถไฟเร็วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่ เกือบแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะฮะ Olympic Station นะครับผม ออกกันเถอะจากสถานี ออกทางออก3ครับผม ผมวิวสวยมากเลยอะวันนี้ ทุกคนเราถึงแล้ว let's go ทุกคนแดดแรงมาก เนี่ย ร้อนไหม
ร้อนมากทุกคนวันนี้เป็นวันที่อากาศร้อน
ทุกคนสูทที่นี่ใส่อ่ะ คือสูทเกาหลีดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้แบบหนาเหมือนที่ไทย สูทเกาหลีคือบางมาก บางแล้วแบบใส่ก็คือแบบเดินได้ชิวๆอยู่ ถึงว่ามันจะดูดแสงก็ตามสีดำนี้ เราจะบอกทุกคนว่าถ้าจะมาเกาหลีก็ ตอนนี้อยู่ที่ Olympic Tennis Court นะครับผม ต้องเดินเลยไปอีกนะครับผม มันจัดที่เดียวกับ Stray Kids ครับผม ทุกคนไปดูได้นะฮะ เพราะว่าเราทำ TikTok เดินทางมาฮอเดียวกันแต่ว่าเป็นของ Stray Kids นะครับผม ร้อนเหลือเกิน ทางเชื่อมแท่งไฟนะครับผมทุกคน นี่เราก็ได้บัตรมาแล้วด้วยเท่เด้ น่ารักมาก ทุกคนเรารับบัตรแล้วก็ เชื่อมต่อแท่งไฟเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน let's go คือจะสายแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้เข้า let's go เข้าคอนกันทุกคน มาจ้า ทุกคนฮะเราขึ้นชั้น2กันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในคอนแล้วนะครับผม
자, 가보겠습니다. 나 진짜 귀엽게 찍는다. 진짜.
ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าคอนแล้วครับ ก็คือคอนเสิร์ตแล้วนะครับผม ก็วันนี้เป็นคอนที่เสียน้ำตาอีกแล้ว
ใช่เปียกปอน
ใครไม่ร้องไห้ มีไหมฮะ
จริงมัน ร้องค่ะ ร้องไห้หนักมาก อุ้ยจีมา
บอกตัวเอง ก็เป็นคลิปที่มีความสุขอีกแล้วหนึ่งทุกคนฮะ ขอบคุณมากที่ติดตามเรามา ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด
Subscribe
กด
แชร์กระดิ่ง
ก็ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
TREASURE 수고했습니다.